จบลงอย่างภาคภูมิใจกับปรากฏการณ์แห่งความรู้ในงานนิทรรศการวิชาการ S W Open House สองพันยี่สิบหก โรงเรียน สามร้อย ยอดวิทยาคม ที่เปลี่ยนนิยามการเรียนรู้แบบเดิมๆ ให้ก้าวล้ำไปอีกขั้น ภายใต้คอนเซปต์ Chance to Change สว เรียนรู้คู่ เอ ไอ ก้าวไกลอย่างสร้างสรรค์ เราได้เห็นพลังความสร้างสรรค์ของเยาวชน ผ่านนวัตกรรมสุดล้ำ และการประลองฝีมือในการแข่งขันทักษะทางวิชาการ จากโรงเรียนต่างๆ ที่ตบเท้าเข้าร่วมสร้างสีสันกันอย่างคึกคัก ความสำเร็จในครั้งนี้ได้รับเกียรติจากท่านเสกสรรเขียวไกล ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาประจวบคีรีขันธ์เป็นประธานในพิธีเปิด และต้องขอขอบคุณท่านนายกกำพลเต็งประเสริฐ นายกเทศมนตรีตำบลไร่เก่า ที่ให้การสนับสนุนงบประมาณ ห้าหมื่น บาท ขับเคลื่อนกิจกรรมดีๆ ให้เกิดขึ้นจริง สามร้อย ยอดวิทยาคม เราไม่ได้แค่สอนให้เรียนรู้ แต่เราสร้างโอกาสให้ทุกคน เปลี่ยนเพื่อก้าวไกลสู่โลกอนาคต ขอบคุณทุกเสียงตอบรับ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้า เพราะที่นี่การเรียนรู้ไม่มีวันหยุดนิ่ง